ผมไปทำเรื่อง .com มา คือผมเมามากเว้ย
เออ
ไอ้เป้ยก็ด้วยความอยากแนะนำเพื่อนให้แบบว่าคนอื่นรู้จัก พี่ฝนนี่คางโป้ยเป็น comedian เหมือนเราแบบพอได้ยินคำว่าเป็น comedian อะ
เออ
สวัสดีครับปกติไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่าง
เออ
พี่ฝนนั่งอย่างเงี้ยผม สวัสดีครับ แล้วพี่ฝนน่ะเขา ไม่รู้ทำไงหมุนวอออกมาหมุน เดิน ถือโอกาสมาบอกว่าขอโทษทำตัวเสลอไปแล้วครับ
comedian สาย .com
ขอขอบคุณ SC Asset สนใจบ้านสนใจคอนโด อย่าลืมแวะไปที่ SC Asset นะครับทุกคน ตอนนี้เขามีแคมเปญหลังนี้ลูกชอบ ซื้อบ้านตอนนี้รับสิทธิ์บินฟรีทั้งครอบครัว พร้อมส่วนลดสูงสุด 7 ล้านบาท ฉ่ำตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้นะครับผม
เอาวันนี้มีเพื่อนคนหนึ่งของคุณมาจอยด้วย อยากชวนเขามาพูดคุย
อุ้ยใครอ่ะ
อ่ะเดาสมมุติว่าผมจะหาคนมาเซอร์ไพรส์คุณ คุณคิดว่าใคร
เขามีลักษณะเป็นไง
เขาเป็นกระเทย
กายภาพคือกระเทยเลย มีเมียไหม
หมายถึงผมอะเหรอ
หมายถึงกระเทยคนนั้นน่ะ
ไม่ชัวร์ไม่ได้เช็ค
เมียเขาเพิ่งพาลูกชายที่ท้องกับเขาไปเที่ยวปีใหม่ด้วยกันจริงไหมใช่ไหมคนนั้นไหม
ข้อมูลมันลึกไปหน่อย <laughs> ไม่ได้ถาม
อ๋อ เพราะกระเทยมีลูกมีไม่กี่คน
โหน่งวสันต์
ไม่สนิทกับพี่โหน่งเลยดิ ว้าย กะทิครับผม ไม่แล้วล้นล้มเหรอไม่เสื้อเป็นงั้นนะ
แม่มันเป็นแบบ
อ๋อแฟชั่น
ปล่อยนะ สวัสดีค่ะ
ใช่ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกะทิอีกรอบหนึ่งครับ
ทำไมคิดว่าหนูเป็น
ไม่แล้วตอนเดินมาก็ไม่ได้ตกใจนะกูเอาทีมงานใครอ่ะ
แล้วเหมือนช่างไฟเหรอ
เออกูก็นึกว่าอีดอกกล้องตัดอีกแล้วใครเดินมาซ่อมอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณกะทิครับยินดีต้อนรับสู่
กะทิ
Katanyu Tonight ครับผม
โชคดีนะเขายังมองเป็นกระเทยอ่ะกูก็งง
เอ้า
ทำไมอ่ะ
แล้วบอกมีลูกด้วยเหรอ
ไม่แล้วมีไหมครับ
เออ
สองลูก
อ๋อเขา concept เขา concept
เออเสพ
สนิทกันปะสองคนนี้สนิทกันนะ
ไม่ค่อย
อ่ะก็วันนี้ก็
สนิทลูกสาว
ลูกสาวเลย
สนิทลูกสาว
เวลาไม่มีข้าวกินก็จะไปบ้านเขา
นะ
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในปรสิตปะ
ใช่
ใช่ ถูก
เล่าให้ฟังหน่อยเวลาไปบ้านเขาเขาเลี้ยงดูปูเสืออะไรยังไงบ้าง
คือเขาเป็นคนไม่กินเอางี้ดีกว่าสั่งมาเลยสั่งมาแบบ10
อ้าว
กว่าอย่างกระเทย10 กว่าคนก็แห่กันปะปอบลงอย่างนี้เลย
อ๋อ
มีวันหนึ่งสั่งอะไรชาบูมานี่มีหม้ออะไรมา
อ๋อ
สั่งมาปุ๊บแม่ว่าเนื้อไม่พอสั่งเนื้อร้านอื่นมาสั่งเนื้อ MK อีกทีนึงอ่ะหมู MK อ่ะผักไม่พอไปตลาดอยู่อย่างนี้จนกระเทยอิ่มไม่ไหวแล้วแต่กระเทยนั่งพัก5 นาทีเอาใหม่มาให้มันหมด ให้มันหมด
เออหมายถึง energy แม่เขาแบบแสนจะดูแล
อยู่อย่างนี้ ใช่เขาเสิร์ฟเลยก็จะมีช่วงหนึ่งหนูอยู่บ้านหวีแรกๆมันก็จะเป็นบ้านหวีเนาะ
เออ เออ
เป็นไปก่อนเป็นแดนเซอร์
จะเป็น
เป็นแดน
มาดัน
เป็น
เซอร์
เต้น
คนเต้นโหนพาดร่างกายแข็งแรงคือ
ใช่
lean มาเลย
อ๋อแบบดึงผ้าขึ้นไปข้างบน
ใช
เออ
นี้เหรอ่
คือน้ำหนักตอนนั้นประมาณ 60มาอยู่กับพี่มิกได้ประมาณเดือน2
ตอนนี้อะ
เดือน80กว่าไปเลย
20 โลเลยเหรอ
ใช่
เอ้า
หนูแบบ อ้วนเลยอ่ะสะใจเขาชอบคนอ้วนไงคนอ้วนมันน่ารัก
สะใจ
นี่คือเลี้ยงหมูเหรอ เออแบบบิ้ว
เฮเดเฮเด
เออ
ใช่
ไอ้เหี้ยรักกันจริงป่ะวะเนี่ย เออเออแล้วอยู่กับเขาทำอะไรบ้างครับเวลาไปเจอเขานอกจากกินนอกจากอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่งเมาคืองานอดิเรกคือเมาคนอื่น
จริงนินทาคนกอไก่ถึงฮอนฮูก
ใช่นินทาคนใช่
ใครบ้าง
ไล่ไปเลยว่ากอไก่
ไล่ไปเลยนึกชื่อใครออกก็นินทาเลย
จริงป่ะ
พออักษรไทยหมดก็อักษรอังกฤษต่อ
หุย งั้นลองกิจกรรมนี้กันหน่อยได้ไหม
นะ
ใครคะ
กอไก่ถึงฮอนคูกแล้วเมาส์ไปเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหทำได้ป่ะ
ไม่น่าจะพอเมม
<laughs> มันจะเริ่มยังไงอ่ะเมืองกอ
มันไปเรื่อยๆ
คือมันจะเริ่มอย่างงี้
ไก่เมืองเขาที่กอไก่
มันจะเริ่มจากอันนี้
เออ
กระเทยทุกคนจะเล่าแบบสมมติไปเจอพี่ยูมามึงวันนี้ยูแปลกๆนะเขาจะเริ่มแบบเรา
เออ
เออ
ก็จะแบบถ้าเราไม่ได้เจอพฤติกรรมแปลกเขาก็จะ
เออเออ เออ
มึงมันแปลกยังไง
เออ
เขาจะเล่าวันนี้อย่างงู้นอย่างงี้คือสามารถฝอยแยกออกมาได้กูถึงว่าเขาว่ากูเคยเข้าไปส่องในไอจีไปได้ขนาดนั้นนะ
ใช่
ไปได้เป็นเรื่องราวมีคอนเทนต์
คะ รู้จักอีกระเทยในบ้านอ่ะคือแบบแยกออกไปอีก
เออเออ
เข้าไปส่องไอจีเขาก่อน นั่นไง
อืม
ไปอย่างนี้ได้เลย
เอาแล้วนี่เติมอันนี้เติม
พอใช่
และอีนี่ก็จะแบบหือกันอยู่อย่าง
อันนี้รู้แล้วก็ฮึม
ถูกแม่
นี้
เออเพิ่มรสชาติ
แล้วพออียูมีเพื่อนอีนี่ยูจบแล้วเพื่อนมันต่อไป
เพื่อนมันต่อ
เพื่อนมันต่อเลย
กูเคยเจอเพื่อนอียู
เออ
มันมานั่นไงวันนั้นมันมากับอีนี่
ใช่ เออแล้วเพื่อนต่อเรื่อยๆ
เออ
ใช่แล้วเราที่ไม่รู้จักก็ต้องเปิดตาม
เลย ใช่เรื่อยๆหา
หรอวะ
อ๋ออยู่โทรศัพท์เล่นแล้วก็เปิดตามเลยเห
ไป
อ๋อไอ
รอ
ใช่
จีมันอะไรนะมึงอ๋อ
เออเออ อ่า
แล้วก็จะมีการแบบบ้านเราจะเป็นโคนันนิดนึง
อ่า
คือจะเห็นแบบอีนี่เมาอีนั่นใช่ไหม
อ่า
เห็น cap รูปแบบเคยเห็นไหมเวลา cap แชทออกมา
อ่า
แล้วตัวรูป display มันมีแค่เสี้ยวเดียวอ่ะไปหาดูเสี้ยวเนี่ยให้ได้ว่าอยู่รูปไหนหาจนเจอ
อ่า โอ้โหนักสืบ
ใช่
นักสืบถ้าในกลุ่มโกหกนะอย่างเช่น
ในกลุ่มโกหก
ว่าฉันมีผัวแล้วก็โพสอะไรอย่างเงี้ยคือหล่อมาก
แล้วทำไงอ่ะสืบเลย
มันก็เลยตั้งกลุ่มกับเพื่อนโดยการสืบ
สืบเลย
สืบว่าผัวมันคือใคร
จนรู้ว่าอ้าวเหี้ยนี่คือเก่งมากเลยนะคือหน้าแบบ
ใช่
AI คือตัดหน้าใครมาแปะอีกหุ่นนึง
ใช่
ไม่รู้ไปเลยเปลี่ยน location คือทำใหม่ไปเลยแต่อีกะทิสามารถหาคนเทียบได้ว่านี่ไงเสื้อมันคือเสื้อของ IG คนนี้
ใช่
รูปคือรูปของ IG คนนี้
สระนี้อยู่คอนโดแถวรัชดาแล้วก็ไปหาสระนี้ปุ๊บแล้วก็ไป search สระว่าอ๋อรูปจริงอยู่นี่แต่เอาหน้าคนอื่นมาใส่
เฮ้ย คนคนนั้นเขาคือใคร
ไม่รู้แต่เราคือโคนัน แน่นอน
คืออยากรู้เหลือเกินอ่ะ
อยากรู้
คือก็แบบว่าการที่เพื่อนโกหกหรือว่าอยู่ใน imagine ของเขาอะมันคือความสุขของเขาหรือเปล่า
เออ
เออ
ไม่ได้
กะทิจังหวะดีมากเลยอะ
ไม่ได้
สืบ
จังหวะดีมากเลยเขาเข้ามาในแก๊งเมื่อไหร่อะเริ่มต้นเมื่อไหร่
มันต้องหา คือต้อง
เขา
อะคุณเข้า
บอกก่อน
เป็นเพื่อนเอแคร์
มาได้ไงมารู้จักกันได้ไงเออ
หนูเป็นเพื่อนเอแคร์คือเขาเป็นสมาชิกฮิวีแล้วหนูไม่ช่วงนึงตกงาน
อ๋อ
ใช่คือตกงานประมาณ6 เดือนใช้เงินไปหมดละเงินเก็บก็เลย เยเขาบอกไปอยู่บ้านทุกสิ่งก็มีข้าวฟรีกิน
ใครพูดใครพูด
เอแคร์แต่เอแคร์เป็นเพื่อนนะ เอแคร์เป็นเพื่อน
ลงทานลงทานลง
เอแคร์ไม่ชวนด้วยนะว่าเออมึงไม่มีงานมาอยู่กับกูก่อน
เออ ไม่อยู่กูส่งไปนี่
ส่งมานี่
โทรมานี่
แต่แล้วส่งมาเนี่ยคุณรู้จักเขาปะ
ก็
ก็เจอบ้างแต่ไม่ได้
เจอใช่
แค่เจอบ้างไม่
สนิท
ยังไม่เสร็จ
สนิทวัน
ใช่
ใช่
แรกที่คุณมาขอเขาอยู่มันยังไง
ไม่ได้ขอ
ไม่ขอ เดี๋ยวนะ แล้วเข้ามายังไงอะหนู
อีส่วนใหญ่อะไม่ขอคือเลยตามเลยคือเลี้ยงข้าวเสร็จปุ๊บกินเหล้าเสร็จปุ๊บ
ปล่อยเข้ามาเลยหนูคือ เออ
อ้าว
ก็หลับอยู่ตรงนั้น
หลับอยู่ตรงนั้นสนุกนี่กับเอาเสื้อผ้าที่บ้านก่อนแม่เดี๋ยวตามมา
อ้าวแล้วมิกไม่งงเหรอว่าอ้าวมาใครวะเนี่ยอะ
หลับ ไม่หนูก็แบบก็หาที่เขี่ยๆตรงไหนนอนได้ก็นอนลูก
เออ
เออ
ก็จะไปนอนห้องสตูเนาะข้างบน
กะทิไปนอนห้องสตู
ใช่แล้วหนูก็จะเป็นเซตแรกที่มันจะก่อนมันช่วงโควิด
ช่วงแรกๆช่วงแรก
อ๋อมันช่วงโควิดช่วง
พอดี
ช่วงโควิด
นั้นลูกสาวเยอะมาก
เออ
อ๋อลูกสาวเต็มบ้าน
คือใครตกงานก็มาหากู
ใช่ โควิดพอดี ไม่มันจะหนูอยู่กรุงเทพอยู่แล้วหนูก็จะอยู่
เอ อสนุกว่ะ
ละแวกคลองเตยพี่มิกก็จะมีเพื่อนอยู่ละแวกคลองหก
เออ
คลองหก
รังสิตก็จะแบบทุกทิศจะมาอย่างนี้
อ่ะ
มาอยู่นี้แล้วก็อยู่ดีๆอันนี้เพื่อนเรานะแต่มันจะมีเซตเซอร์ไพรส์
โอ้โห อ่า อืม
หันไป อีเซตเชียงใหม่มึงมากับใครอ่ะ
มาจากเชียงใหม
มาจากเชียงใหม่
่
ออกมาจากหลายสาย
ใช่
หลายแม่น้ำมาบรรจบกัน
ใช่
แล้วก็มานอนรวมกันอยู่ในบ้านกูกูแบบมาไงกันน่ะลูก
ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงกูจ่าย
แต่คุณ เอาแล้วคุณก็ดูแลตอนนั้นคุณไม่คิดเหรอว่าคนพวกนี้คือใครวะ
ใช่
ก็เลี้ยงมันไปมันไม่มีที่ไปอ่ะ
โอ้แล้วกะทิรู้สึกยังไงเขาเลี้ยงเรา
มาฟังนะไอ้ที่เลี้ยงข้าวอ่ะแม่ก็ทำให้ได้เพราะเราก็แบบเสาหลักเนาะเราทำงานอยู่คนเดียวแม่เลี้ยงได้เลย
อ่า เออ
แล้ว
เหล้าโล คืนละ 3-4 หมื่นกูเลี้ยงได้พวกมึงจะเครียดเหี้ยอะไรมากูเลี้ยงได้แต่สิ่งอย่างหนึ่งที่ต้องมารบกวนกูอีกนะคือผู้ชายค่ะ
เออ เออ
ผู้ชาย
ผู้ชายมากินด้วยเหรอ
แม่ต้องเสิร์ฟให้ด้วย
เอ้า
มันจะเสิร์ฟแค่ข้าวอิ่มท้องไม่พอต้องอิ่มด้วย
ปรสิตปะ ปรสิตไหมล่ะ
คือไปหามาให้เรานี้อีก
ถูก
นางเลสุดแม่น่ามีผู้ชายเนาะกูบอกแม่งทำไงอ่ะแล้วกูทำไงอ่ะช่วยกันปัด
เอ้า
Tinder ไหมล่ะ
อ่ะ
อีพวกนี้สักพักนึงปัดอยู่2 ที อ้าวได้เวลากินข้าวแดกแล้วกูนั่งอยู่งี้ แม่ต้องปล่อยสายฟ้าแป๊บหนึ่งลูก
ปล่อยให้มันคน
ไปสายฟ้า
ปล่อย
ให้คนเห็นให้คนเห็นให้คน
ปล่อย
แล้วกูเขียนเป็น
เห็น
contact เลยปุ๊บอ้าวใครอยากคุยกูทิ้งไลน์ไว้เลยเอาไลน์อีนี่เอามึงไปคุยเอาเองไลน์อีนี่ไปคุยเอาเองอะไรเงี้ยหลอกผู้ชายมาอยู่อย่างนั้นแล้วจากที่เราต้องเสียตังค่าเหล้าให้เพื่อนไอ้ลูกเพิ่มอ่ะผู้ชายเราก็ต้องเสียอีก
เด้งไปเด้งไป
แล้วเราทำไปทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
อยู่อย่างนั้นประมาณ6 เดือนปะ
6 เดือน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 ที่มีความสุข
6 เดือนเพราะว่ามันจะมีช่วงที่ล็อกดาวน์ที่เราออกจากบ้านไม่ได้
อ่า
แล้วก็จะหลอกล่อมา
อันนี้คือแผนเลยกูก็ต้องคิดแผนทุกวันว่าแบบจะทำยังไงให้ผู้ชายอ่ะมันมาอยู่เข้าใจปะ
ต้องกินแบบด้วย อืม
คือการถ้าเราบอกว่า
อืม
อ่ะผู้ชายมันมาหาเรามันก็อยากมีความเป็นความลับอ่ะ
มันอยากมี
อ่า
เราก็ต้องบอกว่าเธอเราอยู่คนเดียว
เออ
แล้วถ้าสมมติมันเปิดมาแล้วเจออีพวกเหี้ยนี่นั่งอยู่อ่ะ8 คนน่ากลัวนะคะ
เออ
แล้วไม่ได้นั่งธรรมดาด้วยทุกวันมีธีม
อ๋อเหรอตีมอะไรอ่ะ
ใช่ ธีม
ไอ้นี่
ชุดนอน
ชุดนอน full moon วัน
เออ
full moon
full moon น่ากลัวสุดแล้ว
<laughs> มันน่ากลัวยังไงมันน่ากลัวยังไง
full moon ก็จะเอาสีมา paint ตัว paint หน้ากันเงี้ย
สีมา paint ตัวอะไรอีพวกนี้นั่งใส่ชุดว่ายน้ำผูกข้างแล้วนั่งอยู่เงี้ยคือเปิดมาผู้ชายอย่างเงี้ยอุ้ย
ใช่ แล้วเขาเราลงทุนกระทั่งซื้อไฟ
เออ
black light นี่ไอสีม่วงๆอ่ะมาติดเพื่อให้ตัวเราสว่าง
เราลงทุนเหรอ
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊อยู่ดิแต่เรา
แต่ใช้คำว่าเรา
ใช่
รวมหัว
แต่ลูกสาวจะกระซิบตลอดเลยว่า
เออ
แม่หนูว่าต้องมีไดไอซ์กูก็ต้องไป
อ๋อ
ซื้อไดไอ
ซื้อไดไอซ์
3,800บวกกับน้ำยาอีก1,000 กว่าบาท บางวันไดไอกดไปติดแม่งเหมือนพังเอาใหม่ไหม
เออ น่ารักว่ากคุณน่ารัก
ใช่
กะทิไม่งงเหรอว่าเฮ้ยทำไมเราถึงมีเจอแม่พระ
enjoy ค่ะ enjoy
enjoy
สนุกอยู่ได้
6 เดือนผ่านมาแล้วไงต่อคุณได้เริ่มเปลี่ยนงานหรืออะไรเติบโตไหมอ่ะเล่ามาดีกว่า
ก็พี่มิกนี่เองเป็นคนรับหนูเข้างานฮิวหวี
อืม
คือตอนแรกจะเป็นพี่เออเขาจะอยู่เป็น standby อยู่แล้วคือเขาจะควบคุมหนึ่งก็เป็นผู้ช่วยพี่เอออีกทีหนึ่ง
อืม ทุกวันนี้ก็ยังช่วย
ใช่ มานั้นแล้วหนูก็เลย
ช่วงนี้เป็นหลักแล้วเพราะว่าถีบยายเอิร์กออก
ใช่หนูก็ไล่พี่เอิร์กออกหนูจะอยู่เป็นหลักแทน
เนี่ย
แต่หนูว่าเป็นแม่มันใช่ปะ
ใช่
เออ
เลี้ยงดูทุกอย่างเลยนะแต่พอเวลาอยู่ในฮิวหวีอะหนูไม่เคยมีงบเลยคนเดียวเดียว
เออ
คนเดียว
อ๋อเหรอ
ชุดตัวนี้แม่ทำเองนะแม่เดี๋ยวหาเองเนาะแต่ผมปุ๊บทำเป็นนี่ก็ทำเองตัวคนอื่นจ้างช่าง
โอ้โห
ประหยัดเทปหนึ่งมัน fix cost ประมาณเกือบครึ่งแสนเลยนะแบบครึ่งแสนต่อเทปใช่ปะ
อ๋อ
หนูตัดเหลือ20,000เลยอ่ะ
โหเก่ง
ใช่
ใช่
แล้วเคยมีเทปหนึ่งเป็นเทปลูกค้าจ้าง
เออ
ทุกคนต้องแต่งตัวเป็นภารตะ
เออ
เป็นภารตะเลยปุ๊บ
เออเออ
กูได้ช่างแต่งหน้าช่างทำผมปุ๊บ
เออ
พี่กะทิพี่ว่าชุดไม่สวยแม่ลูกค้าเขาคุมงบได้แค่นี้แหละ
เออคนละ3,000
คนละ 3,000 กูบอกว่าอีดอกชุดมันแบบตัดดีกว่านี้ก็ได้นะลูกเนาะ
เออ เออ
สักพักนึงหันไปทีบอกกะทิมึงแต่งหน้าทำไมลูกค้าอยากให้หนูแต่ง
ใช่
แล้วอะไรรู้ปะ4 คน 5 คนเนี่ยใช้ช่างแต่งหน้าวนนะคะ
เออ
ใช่
เออ
อีนี่ช่างแต่งหน้าทำผมแยก
จ้างแยก
อ๋อเหรอ
แล้วชุดหนูได้งบมา10,000
กูถาม
อ๋อเหรอแล้ว
ที่เหลือคนละ 3,000 คุมงบ
เราคุมงบ
ไปดูได้ถ้าใครอยากย้อนดูชุดหนูมีเพชรอยู่คนเดียว
โอ้โหแล้วเราสวยสวยเกินคนอื่น
ออก3 วิ
ออก3 วิแต่เล่นใหญ่เลยอะ
เล่นใหญ่เลย
อ๋อเพราะว่าเราจะได้เฉิดฉาย
ใช่เราจะได้แบบมีบ้างอะไรก็
เวลาน้อยแต่คนต้องเห็นแล้วปุ๊บต้องจำโอ้อีนี่เขมนิดน่ะ
แล้วก็จะมี
เขียนมาเลย
เฮ้ยคนนี้ก็รู้ ถึงเวลาคุณจะบวชให้เขาไหม
ก่อน พูดถึงเรื่องบวชก่อนบวชให้พี่มิกอะป้าตือจองแล้ว
เออ เอามาเลยจองแล้ว
ป้าตือบอกว่าลูกสาวบ้านแม่ต้องคนต้องบวชให้แม่ตอนแม่ตายหนูก็โอ๊ยกระเทยมีนมแล้วหัวโลนก็หมดเลยเอาทำไงดีพี่ มันเหมือนมันบวชหรือมันติดคุกกันมาวะเนี่ยเข้าใจปะ หัวโล้นแล้วไปวัดกันอะโอ๊ย ไม่ไหว
แต่ที่พูดถึงความรู้สึกของคุณหน่อยจริงๆแล้วแบบโหอยู่ๆต้องมาแบบไม่ใช่ต้องนี่ไปดื่มกินเสวยสุขที่บ้านเขาเงี้ย
โอ้โห
ใช่ไหมแล้วเราก็ดูดสูบเขาอะเรารู้สึกไงบ้าง
ไม่พูดไม่ดีเลยนะเมื่อกี้
เอาจริงๆ
แต่อะไรรู้ปะที่กูเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เนี้ยคืออะไรรู้ปะเอแคร์เป็นเพื่อนมึงสนิทตั้งแต่เกิดเลยนะ
ใช่
เออ
มึงเป็นคนเดียวที่ไม่โดนมึงสูบเลยนะมึงเบื่อจากกูเสร็จปุ๊บมึงไปหาอีนัทต่อ
นักศึกษาต่อ
อ๋อเราเลือกเหยื่อยังไง
statement ค่ะ
เอาเพราะเราดูการบัญชีเราดูงบ
ใช่ ใช่
ไม่อยากพูดแบบในความรู้สึกจริงๆหน่อยได้ไปอยู่กับเขาเรารู้สึก
คือหนูอ่ะมีไม่เคยพูดกับพี่มิกเลยแบบตั้งแต่ทำงานมาคือขอบคุณ
นะ
อุ๊ยรายการจะเป็นรายการซึ้งแล้วนะ
ขอบคุณแล้วจบแล้วนะไม่บวชแล้ว
ใช่ไม่บ่อยละ ไม่เคยขอบคุณพี่มิกสักครั้งเลยเนาะแบบเรื่องแบบช่วยอะไรอุ้ย
ขอบคุณอยู่
อ๋อ อุ้ยนางงามนางงาม
ช่วยอะไรเรามาตั้งแต่3 ปี4 ปีได้
อืม
ทำให้หนูคือเขาไม่ได้เข็นแค่แบบช่วยเรื่องการกินเขาเข็นทุกอย่างบอกมึงไม่ทำไมไม่ลงรูปทำไมไม่ลงคลิปทำไมไม่ทำโซเชียลตัวเองให้มันแบบ
อืม
ดันเรื่อยๆแบบ
อืม
พอเวลาเราไปประกวดนางงามเขาก็ดันดันดันเราเลยตลอดอะไรเงี้ยเขาแบบ ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องกินอะไรเขาพยายามผลักดันให้เรามีงานมากขึ้นคือพี่มิกเป็นคนที่ขุนทุกคนรอบตัวแบบ สุดๆไปเลยแบบ อย่างล่าสุดก็จะเป็นแบบพี่ฟ้าระดาพี่หมวยเนี่ยเขาพยายามแบบให้ทุกคนมันอยู่ในโลกโซเชียลให้ทุกคนมีงานเขาชอบให้คนมีงาน ใช่
เพราะว่าจะได้ไม่
เกาะเรากิน
อาจจะทำเป็นเราบิดซึ้งแต่ลึกๆแม่งเจ็บ
ใช่
ไม่แต่นี่ก็คือมิกซี่จริงๆนะฮะตัวตนที่เขาไม่ได้พูดเองแต่ว่าน้องเขาพูดให้เขาฟังนะปรบมือให้กับนิสัยน่ารักดีๆแบบนี้หน่อย
ใช่
ทำดีขนาดนี้แล้วครับรายการของเราครับก็จะเป็นช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วงที่เอา comedian มาด่า
โรส
การ roast คือรูปแบบหนึ่งของ Stand Up Comedy โดยการให้ comic แต่ละคนออกมาแซวเผาแบบไร้ซึ่ง limit ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เกิดความฮาแต่เพียงเท่านั้น โดยแขกทุกคนที่มาให้ความยินยอมกับรายการของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การ roast คือวัฒนธรรมการยกย่องแขกคนสำคัญในแบบของเรา เพราะเราจะ roast คนที่เรารัก
ขอเสียงปรบมือ comic คนแรกของเราครับค้างโป้ยครับผม
ขายาวจัง
ใช่
ไม่ได้ยาวแค่ขานะครับ
เนี่ย
ก็ยาว
ใช่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับกระผมพี่คังลิ้นจะเลียล้มตอนนี้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวกีแล้วครับผม
เย้
เมื่อตอนบ่ายไปที่ศาลรัฐธรรมนูญมา บอกเลยว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ ต้องบอกว่าการโรสคุณมิกซี่เป็นเรื่องที่ลำบากใจผมมาก ผมได้ทำการ research ข้อมูลเรื่องราวของเขาในโซเชียล เป็นบุคคลที่มีทัศนคติ attitude ที่ดีมาก ผมนั่งดูคลิปเขา 24 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน หน้าแฟนผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมจำได้แต่หน้าเขา
เอ้ย
วันนี้ไม่ได้อยากมา roast แต่อยากมา love
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวพา
ได้ยินคลิปโดนอมควยแน่
กระซิบกระซิบภาษา
ไอ้สัตว์วันนี้ควยส้มแน่มึง
กระซิบแบบปิดไมค์
วันนี้คุยเข็มมาดิแน่ เดี๋ยว ก่อนที่จะเป็นพี่คังต่อผมเล่านิดนึงเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วผมได้เจอเขา
อ่า
ผมไปงานวันเกิดเพื่อนคนหนึ่งไอโนอาแฟนไอเป้ย
เออได้
คือผมเมามากเว้ย
เออ
ทีนี้มันก็จะมีเซเลบอะไรอีกก็มีพี่นี่นิวพี่ฝน ไอเป้ยก็ด้วยความอยากแนะนำเพื่อนให้แบบว่าคนอื่นรู้จักก็เจอพี่ฝนมอนเตอร์ฝน
เออ
เขาก็นั่งอยู่ เขาก็เดินไปผมเมาไปเลยนะเมา พี่ฝนนี่คางโป้ยเป็น comedian เหมือนเราแบบพอได้ยินคำว่าเป็น comedian อะ
เออ
สวัสดีครับปกติไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่าง
เออ
พี่ฝนนั่งอย่างเงี้ยผมสวัสดีครับ แล้วพี่ฝนน่ะเขา
จำได้เหรอจำได้
คือผมโต๊ะนั่งข้างนอก
เออ
ผมเข้าไปหวัดดีเขาข้างใน
เออ
ตอนนั้นรู้ตัวแล้ว เมาแล้วเสลอไง
เออเออ
ชายแท้แบบกระเทยเหม็นแน่นอนทำตัวอย่างนี้กระเทยหนาวเขาเรียกกระเทยหนาวใช่ไหม
เออ เออ
ไม่รู้ทำไงหมุนวอออกมาหมุน เด้อเด้อ เด้อ
หมุนวะ ตึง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 
เดินออกมา ไม่ได้ถ้าเกิดเรื่องนี้เก็บไว้คนเดียวฝั่งนะเขาจะเอาไปเล่าเราจะดูแย่มาก
เออ
ชิงบอกไปก่อน
เออ
พยายามเล่าให้คนในกลุ่มฟังคนโอ้ยค้างมึงโง่เสลอนู่นนี่นั่นไปเจอเจ้าของร้านชื่อพี่โย เป็นนาคอมเวอร์ชั่นผู้หญิง ผมใช้คำนี้เจอมากับตัวแบบ
พี่โย
คือ The One and Only
เออ
สตูดิโอบาร์ เขาก็เมาเขาก็เดินออกมาผมก็เล่าอย่างเงี้ยเล่าให้เขาฟังพี่เขาก็สอนดีมากพี่โยเขาบอก มึง คนเราอ่ะบางทีมุกตลกอ่ะมันเขาเรียกว่าบางทีมันมีรสเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เออ
ของมึงอ่ะ ค่อนข้างไปทางจืด หนักกว่าเดิมอีก ก็เลยมา วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาบอกว่าขอโทษทำตัวเสลอไปแล้วครับ
ไอ้นอกบทเลย
กลับมาที่
อาเก็บมาเป็นพี่คังต่อพี่คังต่อ
กลับมาเป็นพี่คังอีกรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าเพลงฟ้ารักพ่อก็โด่งดังไปทั่วในโซเชียลมีคนรู้จักเยอะแยะ My Sugar Daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ พ่อก็อยากจะบอกฟ้าเหมือนกันวันนี้ว่าพ่อก็รักฟ้าเหมือนกันนะครับ เงียบ จังหวะนี้คนแบบอยากให้คนกรี๊ดอะไรเงี้ย
เงียบ .com
ถูก ตึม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 
ตึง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 
กู moonwalk ดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
นี่ comedian สาย .com เสือ
search เป็นตลกสายอ่ะพยายาม research ล่าสุดพออ่ะ กูไม่เป็นพิธาเลย พี่เกียรติไอ้สัสถอดแม่ง
moonwalk ออกจากสภา
อ่ะ เพลงต่อไป
ครับผม
ถ้าไม่มีฉัน อยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ผมบอกเลยว่าคนไทยทั้งประเทศอยู่ได้ครับแต่ว่ามีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่จะอยู่ไม่ได้แน่ๆพระสงฆ์ครับ
อ่าค่ะ
ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆอยู่ไม่ได้ ไม่มีข้าวกิน เงียบกิ๊บ นี่กูได้อย่างเดียวคือ moonwalk ซึ่งกูไม่ได้เตรียมมาด้วย
ไอสัตว์มึงคิตตี้มารูอี้ไหม
ได้ข่าวว่าสเปคของเขาผมไปสืบมา
เฮ้ยไปสืบมาด้วย
ผมแม่งไปนั่งดูเขาทั้งวันอ่ะจนรู้ว่าสเปคเขาเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
เขาชอบแรปเปอร์
เฮ้ยแรปเปอร์
จริงเปล่า
คุณชอบแรปเปอร์
ไม่เคยชอบแรปเปอร์มีแต่แรปเปอร์มาชอบ
อ้าวได้ดิเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอเป็นแรปเปอร์แล้วแบบว่า อันนี้แบบแรปสดเลยนะแรปสดจีบเลยโอเคเดี๋ยวขอแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแรปเปอร์แป๊บนึง
ตลกใส่ costume ด้วย
นี่
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนคนส่งของเลย
นี่ ไอสัตว์ผิดทุกอย่างเลยวันนี้ เฮ้ย
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับ Bad Mixy โอ้โห เหมือนคุณอยู่ในปาร์ตี้โอ้โหคุณโคตรเซ็กซี่มันนี่ขอขยี้ อยากจะเข้าไปสีอยากจะเข้าไปสัมผัสไปเข้าไปตัดอ่ะ ไปตัดกระเพาะเอาให้ผอมลงกว่านี้อ่ะพูดไปทำไมคุณสวยอยู่แล้วนะนี่อ่ะกลับมาได้นะ มาแล้วนะอ่ะจะเข้าบีดต่อไปโอ้โหสเปคบอกเลยผมอยากจะ X กับคุณไม่ได้จะ X แบบเพลงผมอยากจะ X แบบ อันนี้ก็คือแรปสดไปก็ไหลไปกัญชามันพาผมไป ไม่พาผมกลับมาแต่ผมก็รู้ว่าคุณอยากลาไม่อยากลากับผม ผมกลับมาอะไรกันเนี่ย แรปไปเรื่อยๆแรปแบบไหลๆผมบอกเลยผมเจอคุณผมเป็นแบบว่าเจอผู้หญิงหน้าใสเอ้ยเงียบเลย โอเคประมาณนี้ครับ
คังโบยครับผม โอ้โห
ไอ้เป้ยมันฝากผมมาโรสต่อ
มาลองดู
คุณมิกซี่คือดูภายนอกคุณดูสวยมากนะครับคุณดูแบบเซ็กซี่ดูสะอาดสะอ้าน แต่พื้นฐานจริงๆคุณเป็นคนซกมกคุณยอมรับไหมว่าคุณซกมก
ยอมรับไหมครับ
อาจจะจำไม่ได้
เดี๋ยวกูจะทวนความจำให้ เพื่อนผมมาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนผมขับรถอยู่ไอ้เป้ยคุณนั่งไปกับรถเขา จมูกเขาสวยมากตรงนี้มีแบบหยดน้ำนิดนึง ขับรถไปอยู่ เป้ยมันก็มอง มิก มันมีขี้มูกอยู่ก้อนหนึ่งติดอยู่คุณเริ่มคุ้นๆไหม เริ่มละคุณมันมีขี้มูกติดอยู่ก้อนหนึ่ง ไอ้เป้ยเขาก็ทักไปบอก มึงขี้มูก มิกเขาก็ คิดว่าหมด ยังไม่หมดเดินต่อไปไปร้านแบรนด์เนมร้านหนึ่งคุณเริ่มคุ้นๆไหมหน้าตาคุณยังไม่คุ้นนะ
ไม่รู้ก็มีขี้มูกตลอด
ครับ คืออันเนี้ยกูไม่ได้อยากมาเล่าเลยเขาฝากมาเขาบอกเขาอ่ะเห็นขี้มูกคุณก้อนหนึ่ง เขาพยายามไปดึงให้ทีเนี้ยดึงไปดึงมาหลุดมาทั้งยวงเลยจริงไหม
จริง
แล้วมันอ่ะบอกว่า คือหยิบออกมาให้เพื่อนอ่ะไม่เท่าไหร่ติดเล็บ
คืออีเป้ยอ่ะบอกว่าจะไปงานเลยก็บอกว่าเป้ยมันมีขี้มูกอีเป้ยบอกออกยังบอกว่าออกแล้วแล้วก็เลยลงไปแล้วทีนี้พอออกมาข้างนอกอีเป้ยบอกอุ๊ยยังไม่ออกแล้วเหมือนแบบอีกคนนึงอ่ะเขากำลังจะเดินมาคุยกับเราพอดีกูก็บอกว่าเมื่อกี้กูเช็ดแล้วนะเราอ่ะจะเอามือเราอ่ะแคะแล้วก็ไปซิซูแล้วอีเป้ยเหมือนลนอะไรก็ไม่รู้ เหมือนคนนั้นเป็นใครสักคนที่แบบต้องรักษาภาพพจน์อ่ะอีเป้ยเอามือแคะเข้าไปในจมูกกูแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ซ่อนไว้ข้างหลัง กูก็เลยบอกว่าอุ๊ยเป้ยทำอย่างนั้นเลยเหรออีดอกดูแลภาพรวมกูบอกมึงก็ไม่ต้องควักให้กูขนาดนั้นก็ได้
สรุปเป็นใครที่สกปรกวะเนี่ย เหมือนฟังดูเหมือนเป็นอีเป้ยนะ
ฟังนะอีเป้ยนะไปเที่ยวกับหนูล่าสุดทำเป็นเล่นไปเที่ยวด้วยกันนอนตะแคง มึงปวดตดปกติเขาเป็นคนชอบตดอ่ะ
ใช่เขาชอบตด
แต่วันนั้น
มีขี้ออกมา
ที่เลย
คิตตี้มาทุกที่เลย
คิตตี้แอดปุ๊บปั๊บเราก็ยืนอยู่ข้างนอกแล้วได้ยินเสียงน้องอีกคนหนึ่งกรี๊ดอ้ายอีบ้าขี้
ขี้ติดที่นอน
เราก็เลยแบบว่า
ที่นอนเหรอ
มันจะขนาดไหน อีเป้ยก็พยายามดึงผ้าห่มไปอีเจ๊เข้ามาเจ๊เข้ามาดูขี้แตกกูบอกว่าอีเป้ยอีดอกเดี๋ยวกูเสียค่าซัก กูบอกไปล้างก่อนเราก็พยายามคลี่ดู
พยายามพลิก
รู้เลยว่ามันเป็นทางแรงลมจริงๆอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย
ดาวหางฮันเล่
รู้เลย
วิ่งเป็นแสงวิ่งเป็นแสงเลยวิ่งเป็นแสงเลย
สเกต
นั่นแหละนั่นแหละเขาบอกว่าฝากมาเล่าให้หน่อย
โอเคขอบคุณคังโป้ยที่เป็นตัวแทนชีเป้ยครับ
ไป moonwalk เติม
วันนี้ก็ประมาณนี้
มีคนเดียวเองเหรอ
มีคนเดียวก็มีชีเป้ยไงหนีงานไปไม่ยอมมา
ไม่เป็นไร
จริงๆลูกสาวก็ไม่กล้าแซวแม่แรงไง
แต่ละคนดูกลัวนะลึกๆเรากลัวไหม
กลัวเขาเป็นแม่ใหญ่เจ๊ใหญ่อ่ะคือแบบไม่ใช่แค่เรื่องกินข้าวเรื่องผู้ชายก็ต้องปรึกษา
อ๋อเหรอ
คนนี้แม่หนูผ่านไหมไม่ผ่านเอาออก
อ๋อเหรอ
คือจะมีคำศัพท์อย่างนึงคือ the face
เขาคัดยังไง
นายแย่ตัดออก
อย่างนี้โดนตัดออกปะ
โดไม่รู้ไม่รู้
คือมันเป็นคำศัพท์ยังไงถ้าสมมติว่าลูกสาวพามาเราก็จะพูดว่า the face ลูก
the face
อ๋อรู้กันเลย
ใช่
ถ้าไม่ได้ the face ถ้าได้อะ
ถ้าได้ก็แลกหน้าเลยครับ
แลกหน้าเลย
ใช้คำว่าแลกหน้าเลยเหรอ
ใช่
มันคืออะไรก็คือซัดเลย อย่างเมื่อกี้ได้ปะ
ใครคะ
พี่คัง
ได้ปะล่ะ
ก็มาดิครับ ผมโคตรใจแท้
เย็ดโชว์มา เอาวันนี้จบแล้วขอเสียงปรบมือให้กับบิ๊กซี่และคุณกะทิด้วยครับ
เราไม่รู้จะเอาอะไรไปแซวเขาหรืออะไรคือเราไม่ได้สนิทกับเขามากเนาะ คิดไอ้เป้ยเอาไงดีวะถ้ามึงด่าไอ้มิกนะมันด่ากลับตั้งแต่หัวยันตีนมึงเลย เฮ้ยงั้นเราต้องเปลี่ยนใหม่ เราไม่ได้มา roast เรามา love แทนไอ้เป้ยอุ้ยเป้ยชอบไม่มา ปล่อยกูลำบากคนเดียว
เสื้อผ้ามึงเหมือนคนเอาอะไรมาตาก
พูดถึงเรื่องราว
เนี่ย
จริงปะ
ก็ moonwalk
พี่ยูไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรจะแซวมิกเลยอ่ะ
แต่เก้าอี้ออกมานะ
เทปหน้าเป็นเทปนักมวยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ตะวันฉายเขาจะมาเอง
อยู่ค่าย
เหลิม
วันเหลิมวันเหลิมวันเหลิม
Katanyu Tonight